สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู Mixed Berry ชงใส่ขวดพร้อมดื่มไม่ต้องเติมน้ำแข็ง รสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะ สามารถแช่เย็นแล้วก็เปิดฝาดื่มเลย เริ่มเรียงกันจ้า วัตถุดิบหลักก็จะเป็น Nestle Fruit Time Mixed Berry หนึ่งถุงปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ถุงน่ารักตะมุตะมิมาก เปิดออกมาก็จะเป็นผงสีม่วงอ่อนๆ ผงเปล่าๆ ลองตักกินเล่นก็มีรสเปรี้ยวอมหวานในตัวอยู่แล้ว เคี้ยวผงเปล่าๆก็อร่อยนะ แต่กินเยอะไม่ได้ฝืดคอ หนึ่งช้อนจะหนักประมาณ ยี่สิบ กรัม ลี่ก็จะใช้ผง Nestle Fruit Time Mixed Berry ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม หรือไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ช้อนแกง ช้อนที่เราใช้กินข้าว แต่ถ้าใครทำขายให้ใช้เครื่องชั่งจะชัวร์กว่า ใส่น้ำร้อนเดือดจัด สี่ร้อย มิลลิลิตร เนื่องจากผง Nestle Fruit Time Mixed Berry เนี่ยละลายง่ายอยู่แล้ว เราสามารถใส่น้ำร้อนปริมาณน้อยได้ แล้วก็คนผงให้ละลายเข้ากับน้ำร้อน ทีนี้มาเติมน้ำเย็นเพิ่มอีก แปดร้อย มิลลิลิตร แล้วก็มาคนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการใส่น้ำร้อนก่อนแล้วก็เติมน้ำเย็นตามช่วยลดอุณหภูมิความร้อนได้ดี เวลากรอกใส่ขวดเนี่ยก็จะง่ายขึ้น ปริมาณทั้งหมดเกือบ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร แต่เวลาลี่คิดต้นทุนขอคำนวณเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คิดแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อน เอาไปเทใส่ขวดไซส์ต่างๆตามชอบ โดยวันนี้เราใช้ขวด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้นทุนก็ประมาณ สามบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ ไม่รวมค่าบรรจุภัณฑ์นะคะ ขวดไซส์นี้เหมาะที่จะขายราคา สิบ บาทมากที่สุด ได้กำไรอยู่แล้วก็ปริมาณน้ำสมน้ำสมเนื้อค่ะ เทได้ทั้งหมด แปด ขวดแล้วก็เหลืออีกนิดหน่อย ซึ่งถ้าใครใช้ขวดไซส์อื่นๆ เดี๋ยวลี่จะเขียนต้นทุนไว้ให้ช่วงท้ายคลิปจ้า วันนี้เราก็ใช้ขวดแบบฝาเกลียว แบบนี้เราจะปิดฝาขวดได้ง่ายกว่าขวดพลาสติกแบบฝากดขวดขุ่นๆนะคะ แต่ต้นทุนของขวดแบบนี้ก็จะราคาสูงกว่านิดนึงค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะใช้ขวดแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับราคาขายของเราด้วย สูตรนี้นำไปแช่เย็นหนึ่งคืนค่ะ ได้รสชาติเปรี้ยวอมหวาน หอมกลิ่นมิกซ์เบอร์รี่อ่อนๆ สามารถแช่เย็นอยู่ได้ถึง เจ็ด วันเลย เสียยากกว่าพวกชากาแฟด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นผงสำเร็จจะทนทานต่อความร้อนได้ดีกว่า แล้วไม่มีส่วนผสมของนมด้วยก็จะช่วยให้เก็บรักษาได้นานค่ะ สำหรับผง Nestle Fruit Time Mixed Berry หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ทั่วไปและแมคโคร ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันจ้า